เพิ่นมาแต่ไส มาแต่บ้านใดก่อนพ่อใหญ่
นากว้าง
ฮะ
มานากว้าง
หน้ากวาง
หน้ากว้าง อยู่ทางพุ่นครับ
ป๊อดมาผู้เดียวนี่นะ
ผมมาผู้เดียวนะ
ครับไอ้ขับรถว่าซั่นยู่รถอันนี้นะครับมา
ที่แรกกัน
โอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่คือได้ยู่มายู่มาเฮ็ดหยัง
เอา รถเขามาฝากไว้
ฝากไว้พ่อใหญ่สิไปไสครับ
ก็ไว้ที่เมียบ้านน่ะมันไปบ่ถึง
เมียบ้านบ่ถูก
ตายอายุเท่าใดแล้วครับ
จำจำเบอร์โทรจำญาติพี่น้องได้บ่ครับ
ว่าแปดสิบแบบว่าอายุ
ไอ้ เพิ่นก็ กลับบ้านบ่ถูก
กลับบ้านบ่ถูก
ตายบ้านนี้กินข้าวกินน้ำยังครับ
ว่ากินกินเพราะมันนั่นน่ะ
บ่กินบ่เดี๋ยวผมจะสั่งให้เข้ามาพี่เดี๋ยวผมสิเอารถไปส่งอันตรายเลยนี่มาดึกๆดื่นๆ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันครับเดี๋ยวจั่งเดินทางเดี๋ยวพาไปส่ง
ไปเดชพาพาเพิ่นเข้าไป เข้าไปก่อน ป๊าด ครับพี่น้องเพิ่นอยู่รถมามาหาเก็บขวดผู้เดียวกลับบ้านบ่ถูก เมื่อกี้เห็นเด็กน้อยไปส่งอยู่พุ่นแล้วล่ะครับส่งอยู่ อยู่เดชไปส่งอยู่ไสก็ว่าหั่น
ไปฮอดพู้นเลาว่าไปสี่แยกแต่ว่าเลา ผมก็เลยถามว่ามันฮอดไป เลาก็เลยว่าไอ้
บ่
อยู่แถวนี้แหล้วว่าผมก็เลยถามบ้านเลานะตาอยู่บ้านใดเลาว่าอยู่นากว้าง
นากวางอยู่
เลาอยู่มาผิดผมว่า
แต่ว่าเพิ่นบอกไปส่งหั่นตอนแรกก็จำผิด
แม่นครับ
จำบ้านบ่ได้ อยู่นากวางอำเภอใดครับ
อำเภอเมืองอุดรเนี่ย
อำเภอเมืองอุดรอ๋อ หมู่หมู่ที่เท่าใดเดี๋ยวสิได้ไปส่งถึก
หมู่หนึ่งเนี่ยมันตั้งแต่บนไว้
หมู่หนึ่งโอเคครับโอโมเดี๋ยวไปสั่งเขาไปซื้อเขาให้เพิ่นนะเร็ว ซื้อมาเพื่อให้อ้ายนำ ไอ้บ่มีลูกมีหลานบ่ตาเฮือจังไดครับ
โอ้ยลูกก็อยู่ระยองหมด
โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่ระยอง ผมขออนุญาตอีกนี่นี่
ว่าไปครับ
ได้ระยองแล้วตาคือได้ออกมาคนเดียวดึกๆเดินๆครับ
โอ้ก็มานอนอยู่ห้องไม้
นอนอยู่ห้องไม่ใส่
อยู่ห้องไม้ฟังฟังหนองไหนบุ
เอาอะไร อยู่เฮียนอยู่กับไผครับอยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียวเลยเมียก็ตาย
โอ้ยเนาะ หนาวก็หนาววันนี้ฝนก็ตกลิ้น ไปไปสั่งข้าวให้อ้ายหน่อยเร็วไปเอาเอาเอาอาหารอ่อนๆให้เพิ่นแบบ เออเอาข้าวผัดดีกว่าแบบบ่ต้องเอา อ้ายเออ อ๋อ แล้วแล้วอยู่บ้านอยู่ผู้เดียวบ่ตา
โอ้ยเดียวอยู่อยู่ผู้เดียวเนี่ย โอ้ ไปอยู่กับไผ
ย่างออกมาอยู่รถเข็นเนี่ยบ่ครับว่านี่
ว่าที่แรกกัน จักรยานเจ้าของน่ะเป็นบักนี้เอารถมา
โอ้ เดี๋ยวอย่าอย่าออกไปใส่แม่ครับเดี๋ยวผมสิเอาเด็กน้อยไปส่งให้เด็กน้อยเอารถขึ้นรถไปส่ง ป๊าดบ่แม่นไกลๆประมาณจักกิโล เดชที่เบิ่งใน จี พี เอส ตรงนั้น
กิโลกับห้าโลครับ
อ๋อกับกับบ่บ่บ่ไกลปานใดดอกสี่กิโลห้ากิโล
เราอยู่มานี่เราอาจจะจำทางผิดแล้ว
เพิ่นอยู่มาเก็บของบ่เก็บขวดบ่
จำผิด จำผิด
จำผิด ผู้เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วก็หลงหลงลืมๆเนาะครับ
โอ้ยก็อายุก็เก้าสิบแล้ว
เก้าสิบแล้ว
อืม
แต่ว่าก็จำหมู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้เด็กน้อยไปส่งเด้อตาเดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อครับเด้อ
โอ้
ตายนี่แหละครับพี่น้องผู้เฒ่าย่างออกมาจากบ้านผู้เดียว
ผมบอกแบบน้ำไม่ให้เพิ่นกินกัน
ไปไปเอา โทรสั่งข้าวไปเนี่ย โทรแล้วเออเอาเอาน้ำให้เพิ่นกินก่อนกินน้ำกินอันนี้ก่อนตา หนาวปะครับ
เขาบ่หนาวเลยมันนุ่งเสื้อหลายตัวอยู่
โอ้แข็งแรงแข็งแรงย่างมาผู้เดียว นี่พี่น้องเพิ่นอยู่รถมาผู้เดียว ก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะตอนนี้กับสี่ทุ่มแล้วได้พี่น้องนี่สี่ทุ่มอยู่รถคันนี้มาผู้เดียว เพิ่นก็แข็งแรงเติบเด้เพิ่นอยู่มาได้ เบิ่งติล่ะ
โอ้ย
มืดๆค่ำๆอันตรายเนาะถนนเส้นนี้รถก็แล่นหลายเนาะพี่น้อง
หลายคนสู่มันตัว
ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องถ่ายคลิปถ่ายยัง
สู้งานสู้ชีวิต
ฮะ
แล้วตาครับกินน้ำกันนะ
เพิ่นอยู่มาจากไอ้บ้านนี้ยังบูไปนี่สี่ห้ากิโล
เพิ่นสิไปไส
เพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นกลับบ่ถึกยังวะ
กลับมาเจอ
บ้านเพิ่นอยู่ไส
อยู่มาผิดทาง
อ๋อ
พูดผมบอกไปว่าปากทางถนนใหญ่ผมผมก็เลยถามว่า
กำลังสั่งข้าวให้เพิ่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นอีกก่อน
บ้านนาอยู่ เราอยู่หน้ากวาง
เดี๋ยวให้เขามาอันนี้ตานี่เป็นข้าวเด้อครับข้าวผัดเด้อ เดี๋ยวเอาไปเอาไปกินเดี๋ยวผมสิเอารถคันนี้ไปส่งไปเอาเดี๋ยวเอาขึ้นรถไม่สิเด็กคณะบ่แม่นหยังดอกผมสิได้ไปส่ง
แม่น
แก
ไปเดี๋ยวเอาเอารถใส่ขึ้นเลย
แม่นอยู่
โอ้พี่น้องผู้เฒ่าเป็นตาสงสารแห้ง ยางเพิ่นยางมาเก็บขวดแล้วก็ลงบ้านจำบ่ได้เนาะอายุก็
โอ้ยมันบ่ได้
แปดสิบแล้ว จักปีแล้วนะพ่อใหญ่
เก้า
แปดสิบกว่าที่เก้าสิบ
เออ
จำยังบ่ได้ จำทางกลับบ้านบ่ได้ถ้าเป็นถ้าเป็นยังมาเว้นเพิ่นอาจจะจำได้มันมืดแล้วดึกแล้ว
อืม
สี่ทุ่มกว่าแล้วได้พี่น้องนี่ไปเดี๋ยวผมจะเอาไปส่ง เอาเอาขึ้นรถเดี๋ยวยำรถออกมาก่อนเด็ดเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาเพิ่นมาเนี่ย
เอาเพิ่นได้เข้ามานำเขาบอก
เอาถือถือถือดีอันนี้
นี่ เอาขึ้นรถเนาะพี่น้อง
ไป
รถ ตาเพิ่นก็จำจำบ่ค่อยได้
โอ้ยมันบ่ได้แล้ว กันกลางเว้นมันก็พอเบิ่งได้อยู่
เพิ่นก็แข็งแรงถือว่าแข็งแรงเติบเด้ เด็กๆเดินๆเพิ่นอยู่รถมาได้ผู้เดียวไปะตาเดี๋ยวผมจะไปส่ง
ไป
ขึ้นรถนะครับ ไปพ่อใหญ่จำบ้านได้อยู่เนาะ
อ๋อมัน
ไป
จากโรงเรียนก็ได้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพาไปส่ง
มันใกล้กันกับโรงเรียนอยู่
ครับผม โอ้จะออกมาผู้เดียวแม่พ่อใหญ่มันอันตราย เพื่อรถเขาซอยดากแค่จังใดครับ
จำเขาไม่รู้เนี่ย
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปส่งเพิ่นฮอดบ้านเลยนะครับทางก็สิมันมืดแน่จักหน่อยมัน ทางเปลี่ยวแห้ง
ไปสู่โรงเรียนนะลูก
ครับผมครับ
มันบ้านกับโรงเรียนอยู่ใกล้กันอยู่
ปัญหาก็คือ ผมบ่แม่นคนพื้นที่เนาะพี่น้องพ่อใหญ่เราก็ตาบ่ดีเราก็จำบ้าน จำได้แต่ชื่อบ้านผมก็บ่ฮู้ว่าไปทางใด
อันนี้ป้ายหมู่บ้านนะ
ต้องเปิด เปิด จี พี เอส เอาเนี่ย ใช่อันนี้บ้านนี้ยัง บ้านอะไรผมกับบ่แม่นคนแถวนี้ก็จำบ่ค่อยได้ตา อันนี้ฮอดบ้านนี่ยังนี่ นากวางแล้วเออนี่ล่ะ
เลย
แม่นบ่นี่นี่บ้านนากวาง แม่นบ้านตาบ่ครับ
ไปเบิ่งไป
บ้านตาอยู่บ้านนากวางแม่นบ่
อืม
เออนี่ฮอดแล้วเอ้ยฮอดจนได้โอ้ระยะทางก็ไกลเติบอยู่เด้ครับห้าหกโลอยู่ ผมก็ต้องถามเล่าเพื่อความมั่นใจเนาะครับเพราะว่าผมกับบ่แม่นคนแถวนี้นะผมมาอุดร อาจจะบ่ค่อยฮู้จักหมู่บ้านสักเท่าใด ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมันมึง นี่ฮอดฮอดโรงเรียนละตา ลงลงไสครับ
จะเป็นคนไม่มีบ้านแล้ว
ไอ้ใช่ผมเอาตาสิลงหน้าโรงเรียนแม่นบ่ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเฮาไปเอาเพิ่นเอารถลงให้เพิ่นครับฮอดหน้าโรงเรียนแล้วให้ส่งฮอดหน้าโรงเรียนแหละแต่ว่าไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอารถลงให้ เดี๋ยวบ้านบ้านตาเดี๋ยวผมไปถามไอ้ร้านค้าให้
ถามเหนือนี่ก็ได้
เออเดี๋ยวไปถามร้านค้า
อ๋อ
อ่ะตามีเงินใส่บ่
บ่
อันนี้ผมมีซ้ำนี่แหละบ่รู้ว่าจักบาทอ่ะ นี่เด้อเอาไว้ใส่เด้อครับ
ขอบใจมาก
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอารถลงให้เก็บไว้ดีๆเด้ออย่าให้หายเด้อเนี่ย
ขอให้ร่ำรวยด้วยลูกเด้
สาธุครับดูแลร่างกายสุขภาพแข็งแรงเลยตาเดี๋ยวรถลงให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวผมสิย่างไปถามว่า
อ
บ้านเพิ่นอยู่หม่องใดเด้อก็สิไปส่งเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวส่งเพิ่นไป ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวสิให้เด็กน้อยย่างไปถามเบิ่งว่าเพิ่นต้องลงหม่องใดอะ เอาตาตานอนนี่บ่ครับ
ย้อนนี่แล้ว
โอ้นี่นี่หม่องพักเรา
ขันฝนตกก็ไปพุ่นก็ได้ไปพี่ก็ได้
อ๋อฝนตกไปมีสรุปแล้วไอ้ผมไปถามเพิ่นไอ้ชาวบ้านเบิ่งเนาะครับหม่องนั้นนะ ตาเป็นคนเร่ร่อนบ่มีบ้านอยู่เพิ่นก็สิอาศัยอยู่นี่พี่น้องอยู่หน้าโรงเรียนโอ้นี่นี่นี่น้ำ มีคนเอาน้ำมาให้มันบ่ครับตา
เออ
นั่นก็ผ้าห่มเรา เวลาฝนตกสิไปอยู่ไสครับตา
นี่ นั่นนี่หลังหนึ่ง
อ๋ออยู่ศาลากลางบ้าน
พี่ได้หลังหนึ่ง
โอ้ ใส่ละเอาเงินไว้ดีๆนะครับมันสิหายเด้
ไว้ดีแล้ว
โอเคเอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อตา หนาวบ่ครับเนี่ย
ก็บ่หนาวเลย
ยุ่งยุ่งกัดบ่ครับยามมื้อแลง
บ่ก่อย่อ
ก็ย่อโอเคครับเดี๋ยวผมสิได้ขอตัวกลับเนาะจักสิว่าจั่งใด
ไปโชคดี
ถ้าผมดูแลสุขภาพเดี๋ยวอยู่ใกล้เดี๋ยวผมฮู้หม่องแล้วเดี๋ยวผมสิแวะมาเล่นน้ำเรื่อยๆเด้อครับถ้ามีโอกาสอย่าออกไปไสเด้อดึกๆกันนะ
เออเออ โอ้ยสิไปไสเด็ก
นี่ แล้วคือได้ไปฮอดพุ่นมื้อนี้
แม่นแล้วยังเว้นไปอยู่
โอ้ครับผมระวังรถระวังล่านะครับเดี๋ยวเป็นหยังมาอันตราย
กลางคืนกลางคืนแล้วเลย
นั่น นั่นเขาเด้อครับนะเอาไว้ให้แล้ว
เออโอเค
เดี๋ยวผมสิขอตัวกลับเด้อตาเด้อ
ไปโชคดีโชคดี
ครับผมกลับลาเด้อตาเด้อ
เออขอให้ร่ำรวยได้ลูกเด้อ
ร่างกายแข็งแรงเด้อครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดจักผมสิเอา เพิ่นไปอยู่ไสเพราะว่าหม่องนี้เป็นหม่องพักเพิ่นเนาะครับพี่น้อง ฝนตกเพิ่นก็สิอยู่นี่ แหน่ทางเที่ยก็สิอยู่พุ่นแหน่ แต่เรือตวนศาสตร์เนาะพี่น้องอ่ะเป็นกำลังใจให้ก็ซอยได้เท่าที่ซอยได้เนาะครับพี่น้องเนาะ แต่เรือตวนศาสตร์อยู่เด้ผู้เฒ่า มาอยู่จังซี่ผู้เดียว ไปครับพี่น้องเดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วมื้อนี้สวัสดีครับ